Techtvthailand สถานีของคนไอที
เรียกได้ว่าเป็นการปลุกกระแสไอทีในบ้านเราเป็นอย่างมาก กับนวัตกรรมไฮบริดที่จะสามารถปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้งานของผู้บริโภคได้อย่างเหมาะสม และตอบโจทย์ Work and Play ได้อย่างลงตัวทุกการใช้งาน
สำหรับภาพรวมของตลาดไอทีนะครับต้องบอกว่าในช่วงของไตรมาสแรกเนี่ยนะครับมันก็อาจจะอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างซบเซานิดนึงแต่ว่าจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างในช่วงของนโยบายรัฐบาลเองนะครับหรือว่าปัจจัยจากต่างประเทศเองเนี่ยก็คิดว่าในไตรมาสต่อไปนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่โงหัวขึ้นมากขึ้นแล้วครับ
งาน Commart ในครั้งนี้ก็ถือเป็นส่วนผลักดันให้การตลาดไอทีเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา โดยครั้งนี้งาน Commart ก็ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ จุดกระแสการนำเอาคอนเทนต์แอปพลิเคชันเพื่อการศึกษามาใช้ประโยชน์ให้แก่บุคคลที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ฟรีอีกด้วย สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ แอล พี จี แอป คอน ดอท คอม แล้วพบกับเรื่องราวดีๆในรายการ Cyber City